แชมป์แรกมาแล้วมากกว่าแชมป์คือความสุข มากกว่าแชมป์คือหัวใจนักสู้ ไม่ขอวิเคราะห์ใครขอแค่ชื่นชมทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเฮียนะครับในช่องของเฮียอวยนะครับในช่วงข่าวฟุตบอลของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่คว้าแชมป์ลีกคัพมาได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตาม ช่องของเฮียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่เฮียเอามาลงนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบใจหรือถูกใจก็ฝากแชร์คลิปนี้ของเฮียออกไปให้ด้วยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาจากหัวใจของเฮียจริงๆนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ในเรื่อง ลูกเกมหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวจะไปพูดกันทีหลังนะฮะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ จะเริ่มต้นด้วย การเปิดตัวตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ทีมของเรานะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะมีปัญหามากมายนะครับ ไม่ว่าการที่เราจะต้องถึงเสียเตียโก้อากันมาทางด้าน โรเบโต เฟมิโนนะครับที่ไม่ได้ต่อสัญญากับทางสโมสรลิเวอร์พูลออกไปนะฮะก็เป็นที่เป็นนักเตะคนที่เรา รักคนหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็ สามารถช่วย สโมสรลิเวอร์พูลได้มากมายแต่ก็ไม่ได้อยู่ในการทำทีมของสโมสรลิเวอร์พูลต่อไป แถม ก่อนเริ่มที่จะ เปิดฤดูกาลเรายังมาเสียกองกลางคนสำคัญถึง2คน นั่นก็คือฟาบินโยกับทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ มีข้อเสนอจากทางลีกซาอุนะครับให้ไปเล่นสโมสรแล้วก็ขอซื้อตัวไป ก็ทำให้เราต้องควานหา ในตำแหน่งกองกลาง เจเกนคล็อปก็มีปัญหามากมายในการที่จะต้องจัดหาผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริม แม้กระทั่งการยื่นขอซื้อทางด้าน มอยเชสไคเซโด แม้จะทุบกระเป๋าทุบกระปุกทุบคลังของตัวเองก็ตาม115ล้านปอนด์ มอยเชสไคเซโดก็ไม่มาอยู่กับสโมสรเรา จะซื้อลาเวียจะหันกลับไปซื้อลาเวียลาเวียก็ไม่สนใจเราแล้วกลับไปอยู่กับทางด้านเชลซีแทน สนใจนักเตะกองกลางคนอื่นๆก็ ไม่มีใครมาจนไปคว้าวาตารุเอนโด ที่ก็อยู่ใน list รายชื่อที่ทางด้านเจเกนคล็อปต้องการตัว มาได้ในราคาเพียงแค่ 10 ล้านปอนด์เท่านั้นนะ10 ล้านหรือ 13 ล้านเนี่ยเฮียจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยได้รับ โอกาสได้ลงสนาม แต่พอเริ่มปรับตัวได้ก็ทำให้ กองกลางของเราเริ่มมีความแน่นอนแล้วก็ความนิ่งมากขึ้น จนมาเป็นทีมของเราทุกวันนี้ นะครับ แต่ปัญหาของเราไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะครับ นักเตะของเราที่บาดเจ็บอยู่แล้ว นะครับ ก็บาดเจ็บเพิ่มกันเข้าไปอีก เริ่มตั้งแต่โจเอลมาติป ที่มีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดจนต้องรับผ่าตัด ทั้งที่ในช่วง 5 นัดแรกฟอร์มกำลังดี แต่ก็ต้องมาบาดเจ็บซะก่อน จนต้องดันจาเรลคอนซ่าซึ่งก็กลายเป็นนักเตะที่กำลังสำคัญของเรา เป็นดาวรุ่งที่มาจากอะคาเดมี่ของเรา ก็ทำให้เรามีกองหลังเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน นั่นก็คือจาเรลคอนซ่า ในมุมร้ายก็ยังมีมุมดี แต่หลังจากนั้นนักเตะของเราก็เริ่มทยอยบาดเจ็บกันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน เตียโกกันตาร่า ที่หายจากการบาดเจ็บก็มาบาดเจ็บเพิ่มไปอีก สเตฟานไบเซติกกองกลางที่เราคาดหวังว่าจะเป็นกองกลางตัวรับ ที่ น่าจะทำผลงานได้ดีก็ได้ลงเล่น 2 นัด แล้วก็บาดเจ็บอีก รวมไปถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบาดเจ็บหัวเข่า โดมินิกสบอตไลน์บาดเจ็บ กล้ามเนื้อ ทางด้านเคอร์ติสโจนก็บาดเจ็บที่ข้อเท้า โมเมดซาร่าก็บาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ไม่รู้จะทำยังไงเคอร์ติสโจนก็ไม่รู้ว่าจะ น่าจะมีข่าวดีกันบ้างขึ้น ดาวินนุนเยสก็ บาดเจ็บ เพิ่มไปอีก ทำให้ก่อนเริ่มเกมนี้ของเราเนี่ย มันดูมีปัญหาไปหมดโมเมดซาร่าฟิตไม่ทันดาวินนุนเยสฟิตไม่ทัน โดมินิกโซบอลไลฟิตไม่ทัน ก็เลยทำให้เราต้องจัดตัวผู้เล่นเท่าที่มีนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูก็จะเห็นว่า ในนัดนี้ ผู้เล่นดู เหมือนจะ เป็น ตัวหลักเพียงแค่อยู่ไม่กี่คนนั่นก็คือฟานไดโคนาเต้ ดียังได้แบดรี่กลับมายังได้แอนดรีโรเบสันกลับมา มีวาตารุเอนโดมีอเล็กซิสแมกกาลิสเตอร์มีฮาวิเอลเลียตมีหลุยดีอาร์ต แต่เท่านั้นยังไม่พอเล่นไปเพียงแค่ 30 นาที เรายังต้องมาเสียไรอันกาเฟนเบิร์ก ไปอีกด้วยการที่โดนทางด้านมอยเชสไกเซโด เสียบเข้าไปที่ข้อเท้า ข้อเท้าถึงกับบิดนะครับแต่ลูกนี้กรรมการก็ ไม่ให้แม้กระทั่งใบเหลือง VAR ก็ไม่มีการดูไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเรานะครับ ก็ มองไปที่ข้างสนามก็มีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น เจเดนเดน เจเดนไอเจดันไอเจเดนแดน เจมแมคคอนเนลบ๊อบบี้คลาร์ก กาเรลคอนซ่า นีโอนี่ เจสันคูมาร์ต นะครับ คนที่เป็น senior ที่พอจะลงมาเปลี่ยนเกมได้ก็มีเพียงแค่คอสตาซิมิการ์ด โจโกเมสซึ่งโจโกเมสก็ได้ลงมาแทนทางด้านไลอันกาเฟนเบิร์ด แล้วก็ทางด้านโจโกเมสไปเล่นแบ็คขวาแล้วเราก็ต้องดันแบดลี่ขึ้นไปเล่น เป็นตัวทำเกมลุกทาง ด้านขวาแล้วถอยเอเลียตลงมาเล่นเป็น มิดฟิลด์แทนนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับหมากปรับเกมของเจอร์เกนคล็อปที่ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและก็ทำได้ดีนะครับ ในเรื่องรูปเกมก็ต้องยอมรับว่าเชลซีก็ดีนะฮะ แล้วก็ แต่ เราเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะ ไล่มาเลยอ่ะเฮียจะพูดนะครับวันนี้มีแต่อวยแล้วกัน ใครเอียนก็ ขออภัยด้วยนะ ไล่ไปตั้งแต่เนี่ยผู้รักษาประตูเควินเคลเฮอร์ วันนี้ ฟอร์มนิ่งมาก ไม่มีลูกเฟอะฟะไม่มีลูกออกบอลเสียไม่มีลูกอะไรที่ทำให้เป็นข้อกังวลของกองหลังเลย การออกบอลแต่ละครั้งของเขา แม่นยำแล้วก็แน่นอน ใจเย็นสุดๆแถมมีลูกเซฟ ให้เราเห็นอีกมากมายเซฟที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับนะ เราน่าจะเสียประตูไปถึง3ครั้งนะครับนะลูกจ่อๆนะครับแต่เควินเคลเฮอร์ก็ช่วยชีวิตแล้วก็ ทำให้เราไม่เสียประตูนะครับแล้วก็ทำให้เควินเคลเฮอร์นะครับ ได้รับเป็น Man of the Match นะฮะในแมตช์นี้แต่ทว่า ตอนด้านฟันไดก็เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมไปนะครับ จนเจอร์เกนคล็อปนะครับออกมากล่าวว่า การที่เราสโมสรเราเนี่ยโชคดีเหลือเกินที่มีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก1คนนั่นก็คืออลิซงเบเกอร์ แล้วเราก็ยังมีผู้รักษาประตูหมาย ตัวสำรองหรือว่าเบอร์2ของเราเนี่ย ที่ดีที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนี่คือคำพูดของนายใหญ่ของเรา เจอร์เก้นคล็อปนะครับ เฮียก็เห็นด้วยจริงๆว่าเคเลเฮอร์เมื่อวานนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ขอปรบมือให้เควินเคเลเฮอร์ไม่รู้ว่าอนาคตของเควินเคเลเฮอร์ยังจะต้องอยู่กับเราต่อไปหรือเปล่าหรือว่าจะต้องออกไปหาสโมสรใหม่ๆที่ได้มีโอกาสลงเล่นได้เพิ่มมากขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของทั้งสโมสรแล้วก็ทั้งตัวเควินเคเลเฮอร์ด้วยนะครับ โจโกเมสไม่ใช่เวอร์กิลฟานได วันนี้ต้องบอกตามตรงว่าแข็งแกร่ง เป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของสโมสรลิเวอร์พูลในนัดนี้เลยจริงๆเล่นได้ทั้งรับแล้วก็รุกการตัดบอลที่เฉียบขาดแม่นยำการสกัดบอลที่เด็ดขาด การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมการเข้าปะทะที่ ได้เปรียบคู่ต่อสู้ตลอดเวลา นี่คือฟันได ที่อยู่ในร่างที่ สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับสำหรับกัปตันทีมของเราแถมเขาเป็นฮีโร่ของเราด้วยในการมงประตูชัยของเรา ให้คว้าชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์ลีกครับนะครับคาราบาวคัพเนี่ยมาเป็นสมัยที่10ด้วยซ้ำ ต้องขอปรบมือให้กับกัปตันทีมของเรานะครับเวอร์กิลฟันไดยอดเยี่ยมจริงๆโคนาเต้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับเล่น ด้วยมันสมองและพละกำลังที่เขามี จนเขาหมดแรง แล้วก็ เขาสามารถช่วยงานฟานไดได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยโจโกเมสได้อย่างยอดเยี่ยม นะครับนะเมื่อวานโกนาเต้เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นดีเล่นจนหมดแรงจริงๆนะครับแล้วก็เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางแพทย์ของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ได้กล่าวไว้ว่า โกนาเต้เนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะจะได้เล่นนานๆจนเขาต้องโดนเปลี่ยนตัวออกเอาจาเรลคอนซ่ามาแทนในช่วง ต่อเวลาพิเศษอัดออกไป15นาทีในช่วงครึ่งหลังนะครับ15นาทีสุดท้าย ก็เอาโกนาเต้ออกแล้วก็เอาคอนซ่าลงมาแทนนะครับ คอนเนอร์แบดลี่ทำผลงานได้อย่างดีนะครับไม่มีข้อผิดพลาด ไม่กลัวแม้กระทั่งเบนชิเวล ที่ ในลูกจังหวะนั้นถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็เป็นการสกัดกันธรรมดากันเข้าเบียดแย่งกันธรรมดานะครับไม่รู้ว่าเบนชิเวลจะโกรธอะไรเด็กนักหนานะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน ซึ่งแบดลี่ก็แสดงให้เห็นหัวจิตหัวใจว่าถึงเขาจะเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้หงอไม่ได้แหงนะฮะ สามารถ ต่อกรกับทางด้านเบนชีเวลนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นอารมณ์เกรี้ยวกราดอะไรนะครับผลักมาก็ผลักกลับนะครับไม่ได้ออกไม้ออกมืออะไรมาก แล้วก็ทำผลงานแล้วก็สามารถปั่นป่วนเบนชีเวลได้อย่าง เหลือเชื่อแล้วก็ ทำให้เบนชีเวลไม่สามารถเติมเกมรุกขึ้นมาได้ถนัดถนีนะครับก็ต้องชื่นชมคอนเนอร์แบร์รี่แม้จะโดนเปลี่ยนตัวออกก็ตามนะฮะ แอนดี้โรเบร์ตสันนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับนะสุดยอดจริงๆวันนี้ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นลูกครอส ลูกดักเก็บกิน ลูกการวิ่งไล่เบียดสกัดนะครับนักเตะของทางด้าน เชลซีสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้ต้องขอปรบมือให้กับแอนดี้โรเบร์ตสันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาต้องโดนเปลี่ยนตัวออกเช่นเดียวกันนะครับ เอาคอสตาซิมิการ์ดลงมาแทนนะฮะ วาตารุเอนโดคนนี้ไม่ชมไม่ได้นะครับวันนี้โดดเด่นมากจริงๆนะครับ ในการยืนในตำแหน่งหมายเลข6ของเขาเนี่ย สามารถอ่านเกมคู่ต่อสู้ได้เข้าเบียดปะทะคู่ต่อสู้ได้โดยที่ไม่กลัวนะครับ จะโดนเตะจะโดนอะไรไม่มีบ่นไม่มีอะไรเลยตั้งหน้าตั้งตาเล่นอย่างเดียว นะครับ คุ้มมากๆกับค่าตัวเพียงแค่10กว่าล้านปอนด์เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับที่เราได้เข้ามา จริงๆแล้วความรู้สึกของเฮียนะครับวาตารุเอนโดคงเป็น เนื้อนาบุญกับทางสโมสรของเรานะครับเข้ามาอยู่ในสโมสรของเราในช่วงที่เราขาดแคลนนักเตะแบบนี้ การเล่นด้วยความมันสมองการเล่นรู้ว่าจากจังหวะรู้ว่าตัวเองไม่มีความเร็วแต่ก็ใช้ทักษะอย่างอื่นในการเล่นไม่ว่าจะเป็นการอ่านทางบอลการดัก บอลการออกบอลที่ เล่นไม่มีหวือหวานะครับแต่ว่าการออกบอลแต่ละครั้งแม่นยำแล้วก็ชัวร์แน่นอน นี่แหละครับ ความมีระเบียบวินัยความมุ่งมั่นของนักเตะชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับวาตารุเอนโดอเล็กซิสแมคกาลิเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าเล่นเข้าขากับวาตารุเอนโดได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงกับนักเตะคนอื่นๆด้วย สามารถช่วยทีมนะครับ จัดการทั้ง เอนโซเฟอร์นันเดส แล้วก็มอยเชสไคเซโดได้อยู่หมัดปะทะกับทางด้านทั้งสองคนก่อนที่จะถึงวาตารุเอนโดได้ตลอดเวลา มีการเล่นทั้งลุกและรับได้อย่างยอดเยี่ยมและสอดคล้องสอดประสานกันได้อย่าง กลมกลืนและกลมกล่อม แม้ว่าดูแล้วเจ้าตัวก็น่าจะเหนื่อยแล้วก็ต้องถูกถอดเปลี่ยนตัวออกไป ส่งความสดของบรรดาดาวรุ่งของเราลงมาแทน แล้ววันนี้ก็ขอปรบมือให้กับแกรี่แมคกาลิเตอร์ในการที่คว้าแชมป์แรกของ ตัวเองในนามสโมสรนะครับนะในการที่เล่นในสโมสรแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลในปีแรกด้วย ขอปรบมือให้กับ นักเตะแชมป์โลกชาวอาร์เจนตินาคนนี้นะครับอเล็กซิสแม็กอเลสเตอร์ ไลอันกาเฟนเบิร์กนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการบาดเจ็บด้วยนะครับกำลังทำฟอร์มได้อย่างดี เล่นได้ดีนะครับในวันนี้นะฮะ ครองบอลได้เหนียวแน่นแล้วก็ รู้จักการเล่นจังหวะได้ดีขึ้นการปรับตัวลงมาเล่นในเกมรับ การจ่ายบอลที่ค่อนข้างเฉียบขาด แล้วก็ การไปกับบอลที่ดูวูบวาบน่ากลัว ถ้าไลอันกราเฟนเบิร์กยังอยู่ในสนามและช่วยเล่นกับหลุยส์ดิอาร์สหลุยส์ดิอาร์สจะไม่เป็นตัวแบกมากขนาดนี้ก็น่าเสียดายที่เขาบาดเจ็บก็ขอภาวนาให้เขาไม่บาดเจ็บ มากและก็หายกลับมาช่วยสโมสรของเราได้ไวๆ นะครับ ฮาวิเอเลียตนะครับคนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับหัวจิตหัวใจเป็น สโมสรลิเวอร์พูลอยู่แล้วเขารักสโมสรนี้เขารักเจอร์เกนคล็อปเขารักเพื่อนร่วมทีม เขาทำทุกอย่างเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สโมสรแล้วก็ทีมในวันที่เขาได้ลงรับหน้าที่ในการลงมาเล่น เขาจะวิ่งไล่ไปทั่วสนามไล่บีบไล่สกัดไล่ จนนักเตะคนอื่น ทำหน้าที่ได้ง่ายขึ้น ฮาวิเอเลียตเหมือนเป็นเครื่องจักรตัวเล็กๆที่คอยทำให้สโมสร ทีมของลิเวอร์พูล ไหลลื่นต่อไปได้นะครับแม้ว่าจะมีข้อเสียในการออกบอลอาจจะออกบอลยาก แล้วก็ออกบอลเสียบ่อยแต่นั่นไม่เป็นไรเอาความขยันเข้ามาแทน นะครับก็ขอปรบมือให้กับไอ้เจ้าหนูฮาวิเอเลียตนะฮะ โคดี้คักโปวันนี้แม้จะมีบทบาทน้อยไปนิดเพราะว่าทางด้านเชลซีเขาก็วางกำลังไว้การที่ป้องกัน การเล่นของโคดี้กักโปอยู่แล้วเพราะว่าเขาแพ็กเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวค่อนข้างหนานะครับทำให้เราสามารถ เจาะเข้าไปยากนะครับแต่ว่าก็ยังมีทีเด็ดในการขึ้นเทคตัวหม่งการบังบอลการหม่งเช็ดให้เพื่อนการครองบอลที่ดีการเรียกฟาวล์ได้นะครับแล้วก็มีการหม่งชนคาไอ้ชนเสาไปหนึ่งครั้งซึ่งมันน่าเป็นประตูมากๆนะครับขอปรบมือให้กับโคดี้คาโปนักเตะที่ อนาคตก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับอายุยังน้อยอายุเพียงแค่22ปีเท่านั้นเองนะฮะโคดี้กักโป ทำต่อไปเรื่อยๆส่วนหลุยส์ดิอาร์ตนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นเดอะแบกของเราจริงๆในวันนี้นะครับเล่นทุกอย่างเล่นจนไม่มีแรงจะวิ่งแล้วนะครับนะ120 นาทีนี่วิ่งอยู่ตลอดเวลาจนช่วง ท้ายๆเกมของช่วงต่อเวลาพิเศษออกไปเนี่ย จนไม่ไหวแล้วจนต้องเรียกรุ่นน้องมาบอกว่า เอ็งมาเล่นแทนในตำแหน่งข้าทีเดี๋ยวข้าไปยืนหน้าเป้าเอง ข้าไม่ไหวแล้วข้าจะเป็นตะคริวอยู่แล้วเดินถึงกระผกกระเพกหมดแล้วนะครับ ก็พยายามเต็มที่ทุกอย่างเพื่อทีมนะครับ ทั้งการลากเลื้อยการกระชากนะครับในช่วงแรก มีโอกาสยิงนะครับนะ แต่ต้องมีขอบอกไปนิดนึงว่าการที่ ดาร์วิน นูนเยสเลือกยิงแต่ละครั้งมักจะยิงเสาแรกนะครับ ลองเปลี่ยนไปยิงเสาไกลบ้างอะไรบ้างนะฮะก็อาจจะดีขึ้นนะครับ การลากเลื้อยของเขาบางครั้งดูเหมือนไปไม่สุดนะฮะงึกงึกงักงักนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังเป็น ข้อดีนะครับในการที่ทำให้กองหลังของคู่ต่อสู้เนี่ย พะวงกับเขามากแล้วก็ทำให้ตัวอื่นของเราเนี่ยว่างขึ้นดูได้จากวันนี้การประกบเขาไม่ใช่ประกบเขาแค่คนเดียวบางครั้ง2คนหรือถึง3คนเลยทีเดียวนะครับก็ต้องชื่นชมลุยดิอาร์ตขอปรบมือให้สำหรับแชมป์นี้นะครับนะโอเค ส่วนดาวรุ่งที่ลงไปนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ โจโกเมสคนแรกที่ลงไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับนะสำหรับโจโกเมส ซึ่ง การที่ลงไปเล่นในตำแหน่งของทางด้านคอนเนอร์เบลลี่ซึ่งทางด้านโจโกเมสว่าปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้มีการเปิดบอลที่ แม่นยำหรือว่าอะไรเนี่ยก็ ช่วยในเกมรับ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว รู้ว่าเวลาไหนควรทำอะไรโจโกเมส ทำได้ทุกอย่างนะครับ เขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ของเราจริงๆ ตรงไหนขาดแคลนเขาเล่นได้นะครับในตำแหน่งกองหลังบางครั้งเล่นกองกลางก็ยังเล่นมาแล้วนะครับสำหรับโจโกเมสก็ขอปรบมือให้กับโจโกเมสอีกคนหนึ่งนะฮะ ส่วนคนที่ลงไปอีกนะครับบ๊อบบี้คลาร์กโชว์ให้เห็นถึงความสามารถนะครับความมุ่งมั่น แล้วก็การออกบอล การพลิกบอลทำได้ดีจริงๆนะครับสำหรับบ๊อบบี้คลาร์ก เจมส์แมคคอนเนลนะครับ เล่นในตำแหน่งนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่า เป็นคนที่ อายุน้อยก็จริงแต่เล่นบอลด้วยความฉลาดนะครับการเข้าปะทะเขาจะ ไม่เข้าปะทะโดยตรงนะฮะเขาจะใช้ความ พลิกบอลหรือไม่ก็ออกบอลเร็วแม้ว่าบางครั้งดูเหมือนจะเงอะเงอะงะงะไปนิดนึงแต่ว่าการที่เขาก่อนที่เขาจะได้บอลเนี่ยเขามองไปก่อนแล้วว่าเขาจะทำอย่างไรแล้วเขาจะต้อง ออกบอลให้ชัวร์ที่สุดนั่นคือข้อดีแล้วก็ ความที่เขามีความใจสู้นะครับไล่เบียดบังแล้วก็รู้ว่า จังหวะไหนควรทำฟาวล์จังหวะไหนควรต้องตัดเพื่อที่ไม่ให้ทีมเราเสียเปรียบ ต้องขอปรบมือให้กับทางด้านเจมส์แมคคอนเนลนะฮะ แล้วก็ คอสตาซิมิกาสที่ลงไปนะครับก็ต้องบอกว่า ทำได้ดีนะครับ วันนี้เล่นได้ดีทั้งรุกทั้งรับ รวมไปถึงการ เปิดบอลที่ค่อนข้างแม่นยำ โดยเฉพาะการที่เปิดบอลลูกเตะมุมไปให้กับทางด้าน วกิลฟันไดหม่งเป็นประตูชัยนั้นสุดยอดจริงๆแม่นมาก ดูจากรูปที่ตอนที่เขากำลังจะเปิดดูเขาตั้งสมาธิแล้วก็ เป่าลมหายใจนะฮะแล้วก็เปิดบอลออกไปนะครับแล้วก็สำเร็จ จนได้นะครับ ขอปรบมือให้กับ คอสตาสซิมิการ์ดนะครับแล้วก็ ที่ลงไปอีกหนึ่งคนนั่นคือจาเรลคอนซ่า แม้จะเป็นแค่15นาทีก็ตามแต่ว่าการเล่นของเขา ดูเนียนตานะครับเพราะว่าเราเห็นเขาเล่นบ่อยๆอยู่แล้วเมื่อมายืนคู่กับเวอร์กิลฟานไดนะครับทำให้งานของเวอร์กิลฟานไดก็ผ่อนลงไปเยอะนะครับโดยเฉพาะการที่ เขาเป็นคนออกบอลค่อนข้างแม่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ การไปกับบอลการพาบอลขึ้นไปข้างหน้านั่นเป็นจุดเด่นของเขารวมไปถึงการยิงประตูการยิงไกลการจบสกอร์ของเขา ในกรอบเขตโทษเนี่ยมันก็เป็นจุดเด่นของเขาซึ่ง ในฤดูกาลนี้เขาก็ทำให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง2ประตูนะครับสำหรับ จาเรลคอนซ่านะฮะส่วนอีกคนพูดไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เจเดนดันนะครับ คนนี้ มันเป็นอะไรที่ เหมือนได้เห็นตั้งแต่เขาลงมานะครับเหมือนมีดาวินนุนเยสหนึ่งคนนะครับที่ลงไปนะครับเหมือนดาวินนุนเยสเลยมีความขยันมีความปราดเปรียว มี วิสัยทัศน์ที่ดีนะครับการออกบอลที่ดีการเข้าแย่งบอลการเข้า ปะทะคู่แข่งนะครับ ช่วยดีเลย์เกมไม่ให้ไปถึงแน แดนกลางได้เร็วนะครับ เป็นนักเตะที่ มีแววแล้วก็มีพรสวรรค์มากๆนะครับสำหรับ เจเดนแดนนะครับคนนี้จำชื่อไว้ดีๆนะครับไม่ว่าใครจะเข้ามาคุมทีมต่อจากเจเกนคล็อปก็ตาม นักเตะเหล่านี้เฮียยังอยากให้อยู่ในสโมสรของเราต่อไปอีกนานๆนะครับดูแล้ว มัน มีความสุขจริงๆนะฮะ ส่วนนักเตะที่ยังไม่ได้ลงไปนะครับนะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเจสันคูมาร์ตแล้วก็นีโอนี่เจ้าหนูนีโอนี่เนี่ยเมื่อนัดชิงนะครับเมื่อไม่กี่ปีนั้นเขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้เขาได้เข้ามารับเหรียญแล้วได้รับ trophy แล้ว นะฮะ ก็เป็นความหวังของสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปนะครับเจ้าหนู นีโอนี่คนนี้ก็จำไว้เจสันคูมาร์ตก็เช่นเดียวกันนะครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่แม้ว่าจะไม่ได้ลงนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าเขาจะมีโอกาสเมื่อไหร่ นัดในวันที่จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นะฮะในการเล่นฟุตบอล FA ครับเนี่ย อาจจะได้เจอ เราจะได้เห็น นักเตะ ดาวรุ่งเหล่านี้นะครับได้ลงไปวาดลวดลายเฉิดฉายนะครับ ในเกมนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะ กองหลังอาจจะเป็นจาเรลคอนซ่านะครับยืนคู่กับใครสักคนหนึ่งนะครับไม่น่าจะเป็นโกนาเต้หรือฟานได นะครับอาจจะเป็นยืนคู่กับโจโกเมสก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนเจ้าหนูแบตลี่นะครับก็น่าจะได้ลงนะฮะแล้วก็แบ็กซ้ายก็อาจจะเป็นคอสตาซิมิกาสกองกลางนี่อาจจะเห็น แผง ดาวรุ่งของเรายกแผงก็เป็นไปได้แล้วก็ทั้ง แนวรุกก็อาจจะได้เห็นแนวรุกที่เป็นดาวรุ่งของเรา ทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับนะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับสโมสรแล้วก็นักเตะของลิเวอร์พูลรวมไปถึงสตาฟโค้ชรวมไปถึงเจเก้นคล็อปด้วยนะครับ ความสุขแบบนี้แหละครับที่ ได้รับในเกมนี้นะครับก็ คือนักเตะของเราเนี่ย รวมพลังรวมกันสู้นะครับนะรวมใจกันสู้รวม ทุกอย่างมีทุกอย่างสู้จนหมดแล้ว แล้วก็มีสมาธิกับเกมอยู่ตลอดเวลานะครับมีความมุ่งมั่นที่จะมอบพลังทั้งหมดให้กับแฟนบอลแล้วก็ คนสำคัญของเขานะครับนั่นก็คือเจเก้นคล็อปนะฮะ แล้วแฟนบอลลิเวอร์พูล ที่รักที่เชียร์สโมสรนี้ มาตั้งแต่8ขวบนะครับอย่างเฮียเนี่ย ตอน8ขวบเฮียวิ่งไล่หวดฟุตบอลอ่านหนังสือสตาร์ซ็อกเกอร์รายสัปดาห์ ยิ่งถ้าเล่มไหนนะฮะมีรูปของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย มันเป็นรูปแรกเลยที่มันสะดุดตาเฮียมากๆทีมอื่นเฮียยังเฉยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้จักทีมใดเลยนะฮะแต่ได้ยินชื่อสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย บ่อยมากๆในตอนข่าวเช้านะครับที่ ยอโย่งหรือว่า เอกชัยนพจินดานะฮะที่อ่านข่าวช่อง7ตอนเช้าก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ยินตลอดเวลาว่าลิเวอร์พูลชนะ เราก็เอ๊ะ ทำไมทีมนี้มันชนะบ่อยจัง ก็ ถามคุณพ่อว่านี่มันทีมลิเวอร์พูลมันอยู่ในประเทศอะไรอะไรอย่างนี้ก็โอเคเขาก็บอกมาว่าอยู่อังกฤษนะแต่พ่อเชียร์แอสตันวิลล่านะครับอ๋อแล้วก็บอกไม่รู้จักอะทีมอะไรไม่รู้นะครับ นะ ก็ เลยเป็นสองคนที่ พ่อเชียร์แอสตันวิลล่าลูกเชียร์ลิเวอร์พูล <laughs> นี่แหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของความชอบนะครับแล้วก็เป็นความรักนะครับแล้วก็นานวันเข้าก็กลายเป็นความผูกพันกับสโมสรนี้นะครับ ด่าบ้างชมบ้างนะครับนะชมบ่อยหน่อยนะแต่แม้ ก่อนหน้านี้ความสำเร็จเราจะน้อยก็ตามนะครับแต่เมื่อยามใดที่เราได้ดูทีมรักลงฟาดแข้งแล้วเนี่ยเมื่อเริ่มมีการถ่ายทอดสดนะฮะช่วงที่เริ่มมีการถ่ายทอดสดมาเนี่ย มันเหมือนจะมีมนต์สะกดนะครับให้ เฮียเนี่ยจดจ่ออยู่กับเกมอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนี่แหละคือความสุข ที่มันมากกว่าการได้เป็นการ ที่มันมากกว่าการได้เป็นแชมป์อ่ะนะ โดยเฉพาะเมื่อเพลง You Will Never Walk Alone นะครับดังขึ้นมาน้ำตาของเฮียเนี่ยมันมักจะไหลอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าทีมจะแพ้หรือจะชนะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็เป็นครอบครัวของผมไปแล้วนะครับนะ ก็ สิ่งที่อยากจะพูดมันก็มีอยู่เท่านี้ยินดีกับ สโมสรลิเวอร์พูลยินดีกับนักเตะลิเวอร์พูลยินดีกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับสำหรับแชมป์ในรายการนี้ คาราบาวลีกคัพและเป็นแชมป์สมัยที่10นะครับ มากที่สุดในเกาะอังกฤษที่คว้าแชมป์ รายการนี้มาได้นะครับยังไงก็ขอให้รักษามาตรฐานต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราเริ่มนับแชมป์1แชมป์แล้วนะครับเรายังเหลืออีก3แชมป์ที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันต่อไป ขอให้ทำผลงานให้ดีๆเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากขอให้เล่นบอลอย่างมีความสุขขอให้เล่นบอลอย่าง มีสมาธิขอให้เล่นบอลต่อไปเรื่อยๆนะครับสร้างความสุขให้กับสโมสรสร้างความสุขให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับแฟนบอลอย่างพวกเราๆนะครับ แล้วก็ ถ้าผลงานออกมาเป็นแบบนี้ใจสู้แบบนี้ ดีไม่ดี ฤดูกาลนี้ปีนี้ ปีที่จะอำลาคล็อป เราอาจจะได้4แชมป์เป็นรางวัลให้กับสโมสรเป็นรางวัลให้กับเจอร์เก้นคล็อปเป็นรางวัลให้กับ แฟนบอลอย่างพวกเรานะครับ ชาวเดอะค็อป สาวกหงส์แดงนะครับ พวกเรา you will never walk alone เราจะเดินไปด้วยกันเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะเชียร์ไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ ความในใจของเฮียก็ออกมาแล้วนะครับนะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้เฮียก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ ดีใจจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้ได้ดูฟุตบอลที่สนุกแถมได้ดูว่าทีมเราเป็นแชมป์ด้วยนะครับแชมป์แรกของฤดูกาลนี้ แล้วมันน่าจะมีแชมป์ต่อๆไปนะครับโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Don't be scared. Don't be scared.